ระหว่างเปรียบเทียบเด็กที่บ่มีโอกาสได้เรียนหนังสือหรือว่าได้รับ สุขอนามัยที่ดีนี่เขามีความแย่ไปเลยแล้วก็บ่สามารถบ่มีความมั่นใจในตัวเองนะแล้วก็บ่สามารถพึ่งพิงเจ้าของได้นะคะ ก็เลยคิดว่า คันเด็กน้อยทุ่งกุลาหรือว่าเด็กน้อยในละแวกเฮาที่ฮู้จักเฮาเนี่ยได้รับโอกาสนั้นเขาก็สิมีทางเลือกในการใช้ชีวิตเวลาใหญ่ขึ้นค่ะอันเฮ็ดวิดีโอทดสอบความงอกอัพขึ้นไป ใน Facebook ค่ะในยูกับมีคนสนใจติดตามขอเขามาซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะตอนนั้นเขาเฮ็ดเรื่องกวางตุ้งนะคะปรากฏว่ากวางตุ้งขายเบิดก่อนกำหนด สวัสดีค่ะชื่อทิพย์ค่ะท่องทิพย์ภูมิวงศ์ค่ะ เป็นคนบ้านสังใหญ่ค่ะตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตอนน้อยๆมีความฝันว่าอยากเป็นครูนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนกรุงเทพนะคะ ไปเรียนก็บ่ได้มีเงินมีทองหลายดอกค่ะพ่อแม่เป็นชาวนาเนาะก็เลยไปเรียนเรียนล่ามแล้วก็เฮ็ดงานนำส่งเจ้าของเรียนนำตอนเรียนล่ามน่ะก็เฮ็ดงานเป็นครูข้างถนนค่ะ แล้วก็ไปสมัครเป็นครูอาสาเป็นครูดอยอยู่ทางเชียงใหม่ค่ะ ก่อนเรียนจบกลับไปเป็นนักพัฒนาเอกชนเฮ็ดงานเกี่ยวกับเด็กเยาวชนในกรุงเทพค่ะอยู่แถวคลองเตยค่ะ ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าตอนไปอยู่กรุงเทพนะรู้สึกว่าชีวิตกรุงเทพมันวุ่นวายนะคะมันต้องซื้อทุกอย่างต้องเช่าบ้านอยู่ซื้อน้ำกินเปลืองค่าน้ำค่าไฟล่ะค่ะ แล้วส่วนหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่ามันแย่งชิง มีโอกาสได้ไปหูจักกับสันติอโศกนะคะ ก็เลยเข้าไปอยู่กับชมรมเพิ่นก็ได้เรียนรู้การเฮ็ดเกษตร เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบง่ายๆกับอโศกค่ะ ก็เลยเป็นเหตุหนึ่งที่ตัดสินใจขอแม่ว่าเรียนจบแล้วสิกลับมาอยู่บ้าน ตอนแรกพ่อแม่ก็ปฏิเสธเลยล่ะค่ะ เฮามีความรู้สึกว่าเฮาคือจังเฮาโดนถีบออกจากบ้านเพราะว่าเรียนจบปริญญาตรีเนาะ ก็มีคำถามจากพี่น้องว่ามันเรียนจบอีหลีบ่จังซี่นะคะ มันคือมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันคือบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นมันคือบ่ไปหาเฮ็ดงานที่ได้เงินเดือนจังซี่นะคะ ก็เป็นการกดดันกดดันกดดันเฮาอยู่ตอนเฮาเรียนจบแล้วเฮามาเลือกมาอยู่บ้านเลยค่ะ มีแผนตั้งแต่ตอนไปหูจักอโศกนะคะ ก็วางแผนการกลับบ้าน วางแผนตอนนั้นก็คือถมทีบ้านนี่แหละค่ะ ตอนนั้นหาเงินนำแล้วก็เรียนนำแล้วก็ค่อยๆมาถมทีเทียละ 2,000 3,000 4,000 5,000แล้วแต่หาเงินได้ค่ะ ก็ถมมาเรื่อยๆ ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าสิมาเฮ็ดนาแบบบ่ใส่สารเคมีกับเพาะต้นไม้ขายให้ร้านอยู่สุวรรณภูมิค่ะ มีความคิดซ้ำนั้นค่ะ ตอนนั้นบ่ได้คิดว่าเลี้ยงตัวเองหรือว่าได้หรือบ่ได้ค่ะ แต่คิดว่าคันเฮาไปอยู่จังซี่เฮาน่าสิบ่มีค่าใช้จ่ายหลายเพราะว่าบ่ได้เช่าบ้านเนาะบ่ได้ซื้อของอยู่ของกินทุกอย่างค่ะ แล้วก็เฮาสามารถปลูกอยู่ปลูกกินได้ก็เลยตัดสินใจกลับค่ะ การกลับบ้านที่กลับมาอยู่นี่ได้นี่ต้องกลับบ้านถึง3ครั้งนะคะ ครั้งที่1นี่ก็บาดเจ็บแห้งในการกลับบ้าน จนตัดสินใจแต่งงานก็มีค่ะ เพื่อสิแบบมีผัวจังสิได้มีที่ดินจังสินะคะ ก็เป็นเรื่องตลกสำหรับคนอื่นอยู่แต่ว่าสำหรับข่อยบ่ได้เป็นเรื่องตลกนะคะ เป็นเรื่องจริงจังแล้วก็ซีเรียสอยู่ค่ะเทื่อที่2นี่กลับมาแล้วก็ตอนที่แต่งงานแล้วก็เลิกกับแฟนนั่นเจ้าของตัดสินใจว่าเอาล่ะกูสิไปเฮ็ดงานตั้งใจเฮ็ดงานพัฒนาให้ถึงที่สุด เพื่อสิเอางานพัฒนาประสบการณ์จากการเฮ็ดงานพัฒนานะคะ กลับมาพัฒนาบ้านเจ้าของนะคะ อันนี้คือครั้งที่2ในการกลับบ้านนะคะเทื่อที่2นี่ก็ กลับมาอยู่ปีหนึ่งนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็มีขอสำหรับเจ้าของว่าคันออกไปเฮ็ดงานนี่สิบ่ออกไปเฮ็ดงานไกล ก็เลยมีโอกาสได้ไปเรียนวอดอบนะคะ ครูวอดอบนั้นเพิ่นเป็นคนมีเงินเนาะค่ะเพิ่นก็เลยสนับสนุนให้เด็กบ้านนอกที่ยังมีโอกาสเรียนการศึกษาพิเศษแบบนี้นะคะ การศึกษาทางเลือกนี่เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษค่ะเรียนนั้นการพัฒนาเด็กน้อยกับธรรมชาตินะคะ การพัฒนาเด็กให้เป็นไปตามวัยตามธรรมชาติของเด็กน้อย โดยที่บ่มีผู้ใหญ่แทรกแซงหรือว่าเทคโนโลยีแทรกแซงค่ะ ในช่วงที่ไปเรียน3ปีนั้นเพิ่นก็สิให้เฮาเริ่มพัฒนาบ้านเฮาโดยการเฮ็ดหยังก็ได้ที่เกี่ยวกับเด็กน้อยที่เกี่ยวกับการศึกษาที่เกี่ยวกับเฮามักนะคะ เริ่มหาข้อมูลบ้านเฮาว่าจริงๆแล้วบ้านเฮานั้นเคยมีกลุ่มจานเตยนะคะ ที่เฮ็ดงานกับเครือข่ายเกษตรทางเลือกอยู่แล้ว ก็เลยไปถามผู้เฒ่าที่เพิ่นเคยเฮ็ดงานนะคะ ก็เลยร่วมกลุ่มกันว่าคันเฮาสิเฮ็ดงานเรื่อง เกษตรขึ้นมาอีกรอบนึงสิมีไผเอานำข่อยบ่หยังสินะคะ ก็ไปกินข้าวนำเพิ่นไปเล่นนำเพิ่นก็คุยกันเรื่อยๆนะคะเพิ่นก็ว่าก็ดีอยู่ได้ล่ะสมัยตะกี้เพิ่นพาไปเบิ่งงานพ่อเฮ็ดนั่นพ่อได้ปลูกอยู่ปลูกกินจังซี่นะคะ ก็เลย ร่วมกันกลุ่มน้อยๆจัก10คนนี่แหละค่ะตอนนั้นร่วมกลุ่มกันแล้วก็เลยเริ่มเฮ็ดงานเรื่องข้าวก่ำเป็นจุดเริ่มต้นในการเฮ็ดกลุ่มบ้านนาทุ่งกุลาค่ะ กลุ่มบ้านนาทุ่งกุลาเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะเฮ็ดเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วก็เฮ็ดเรื่องข้าวพื้นบ้านนะคะผักพื้นบ้านต้นไม้พื้นบ้านนะคะ แล้วก็มีกลุ่มที่เฮ็ดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของเด็กน้อยชื่อโรงเรียนใต้ต้นตะขบเนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยเคยเฮ็ดงานในระบบการศึกษาไทยเนาะค่ะก็เลยวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็สิมีเด็กน้อยผู้ปกครองเด็กน้อยที่เพิ่นลูกเพิ่นอ่านบ่ออกเขียนบ่ได้มาขอให้สอนอ่านออกเขียนได้ให้นะคะ ก็เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ได้เฮ็ดให้ได้ตั้งชื่อโรงเรียนใต้ต้นตะขบค่ะ เพราะว่า ตอนแรกๆมาอยู่นี่เลยมันปลูกต้นหยังบ่ค่อยขึ้นค่ะ ต้นไม้ที่ขึ้นแล้วเป็นโฮมต้นแรกก็คือต้นตะขบค่ะ เด็กน้อยก็เลยโหวตให้ใส่ชื่อโรงเรียนใต้ต้นตะขบเป็นชื่อโรงเรียนค่ะ ที่เห็นการพัฒนาเด็กเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยเพราะว่าตอนที่เรียนล่ามมีโอกาสได้เฮ็ดงานกับมูลที่พัฒนาเด็กนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเฮ็ดงานกับเด็กชายขอบนะคะเด็กข้างถนนนะคะเขารู้สึกว่าระหว่างเปรียบเทียบเด็กที่บ่มีโอกาสได้เรียนหนังสือหรือว่าได้รับ สุขอนามัยที่ดีนี่เขามีความแย่ไปเลยแล้วก็บ่สามารถบ่มีความมั่นใจในตัวเองนะแล้วก็บ่สามารถพึ่งพิงเจ้าของได้นะคะก็เลยคิดว่า คันเด็กน้อยทุ่งกุลาหรือว่าเด็กน้อยในละแวกเฮาที่หูจักเฮาเนี่ยได้รับโอกาสนั้นเขาก็สิมีทางเลือกในการใช้ชีวิตเวลาใหญ่ขึ้นค่ะ ที่เฮ็ดงานพัฒนานี่ส่วนหนึ่งบอกเจ้าของว่าเวลาเฮ็ดงานไปนำเนี่ยเจ้าของก็ต้องอยู่ได้นะคะก็เลยเริ่มเฮ็ดงานพัฒนาแบบธรรมชาติของชาวบ้านนะบ่ฮู้สิเว้าจั่งใดเนาะเช่นเวลาเฮา เฮ็ดเรื่องเมล็ดพันธุ์จังซี่นะคะแทนที่สิเอิ้นเพิ่นมาประชุมเฮาก็สิไปแปลงเพิ่นแล้วก็ไปเว้าไปคุย ว่าเจ้าขายอันนี้จังใดเป็นจังใดพออยู่ได้บ่จังซี่นะคะเฮาก็เอาเทคนิคที่เฮาได้อบรมหรือว่าเรียนรู้มาจากเครือข่ายนี่ค่ะไปเว้าสู่เพิ่นฟังคันอันใดเพิ่นบอกว่าข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอกเจ้าไปเฮ็ดเลยเฮาก็เอาส่วนนั้นมาเฮ็ดนะคะส่วนใดที่เพิ่นพอพัฒนาตัวเองได้เช่นการทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์หรือว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์บ่ให้มีความชื้นจังซี่นะคะเก็บใส่ให้มันมิดชิดจังซี่เพิ่นก็พัฒนาเจ้าของนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่เฮาเฮ็ดต่อนะคะ ส่วนหนึ่งก็คิดว่านอกจากการเฮ็ดงานแบบนี้แล้วเฮาต้องมีรายได้จากการอยู่บ่งนี้นำเพราะว่าเฮาตัดสินใจสิอยู่บ้านเฮานะคะก็เลยคิดว่าความฝันที่อยากเฮ็ดก็คือเพาะต้นไม้ไปส่งร้านในสุวรรณแม่นบ่ค่ะ ส่วนตัวนะเจ้าของเป็นภูมิแพ้นะคะก็เลยอยากปลูกต้นไม้ที่มันซอยฟอกอากาศก็เลยไปค้นอินเทอร์เน็ตว่าต้นไม้ที่ซอยเรื่องภูมิแพ้ต้นไม้ที่ซอยเรื่องภูมิแพ้ส่วนมากมันเป็นไม้มงคลนะคะเป็นไม้ฟอกอากาศก็เลยปลูกต้นที่ปลูกต้นแรกก็คือต้นที่อยู่ทางหลังนะคะเป็นต้นปาล์มเป็นต้นหมากเหลืองกับเป็นต้นหมากแดงค่ะหมากเหลืองหมากแดงอยู่ทางหลังนะคะ พอปลูกเราอาการเป็นภูมิแพ้นั้นมันดีขึ้นนะคะก็เลยเชื่อก็เลยปลูกหลายขึ้นปลูกหลายขึ้นแล้วก็เลย เป็นคนมักถ่ายรูปนำก็เลยถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ค่ะหมู่ก็เลยขอซื้อ ก็เลยเริ่มหาความรู้นะคะ เดิน โดยการเดินทางเนี่ยไปสวนที่เขาเพาะเลยนะคะแล้วก็ไปคุยกับเพิ่นบางคนก็ให้ความรู้ดีบางคนก็อาจสิห่วงแน่นิดนึงจังซี่ค่ะแล้วก็หาความรู้จากสวนที่เฮาไปเยี่ยมไปซื้อเพิ่นมาแล้วก็เรียนรู้เรื่อยๆค่ะแล้วก็เริ่มเพาะหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วก็2 ปีที่แล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจเฮ็ดร้านนะคะ ร้านที่ขายกับขายหน้าบ้านเป็นหน้าร้านนะคะส่วนหนึ่งก็โพสต์ขายส่วนที่2ก็คือไปออกงานบิ๊กซี่ค่ะปีหนึ่งสิไปออกงานบิ๊กซี่ประมาณ 2-3 เทื่อค่ะการไปออกงานบิ๊กซี่นี่เฮ็ดให้คนหูจักเฮาหลายขึ้นเนาะค่ะว่าเฮาเฮ็ดต้นไม้มงคลอยู่สุวรรณภูมิอยู่ทุ่งกุลานี่ค่ะ แล้วก็เป็นรายได้หลายนะก็ได้เฮ็ดต่อแต่ว่าการไปส่งร้านต้นไม้นี่มันเฮ็ดให้เฮา มีมันต้องมีรถยนต์แม่นบ่ค่ะตอนนี้เฮาบ่มีรถยนต์ใหญ่เฮามีรถเก๋งก็เลยกลายเป็นว่าเฮาเพาะก็ขายเองโพสต์เองจังซี่นะคะแล้วก็ไปออกงานตาม บิ๊กซี่ตามที่เพิ่นชวนไปอีเวนต์ของรัฐที่เพิ่นชวนไปค่ะ อันนี้เป็นกวักมรกตนะคะสรรพคุณนี่ก็คือซอยฟอกอากาศนะคะแล้วก็ซอยลดเรื่องฝุ่นลดเรื่องฝุ่นที่อยู่นำบ้านเฮานะคะคันฝุ่นมาจังซี่เขาก็สิดักจับฝุ่นให้นะอันนี้น่าสิ100ค่ะโดยประมาณกระถาง4 นิ้วแล้วก็มีอันนี้เป็นสับปะรดสีค่ะสับปะรดสีนี่เป็นความมักโดยส่วนตัวเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายตายยากนะคะแล้วก็ทนแรง มันเหมาะกับอากาศของทงกุล่าค่ะสับปะรดสีอยู่นี่นะสิมีประมาณ10กว่าสายพันธุ์ค่ะในมื้อนี้น่าสิขาย120ค่ะมันสิเสน่ห์จันทร์นี่มันสิมีจันแดงจันขาวจันเขียวนะคะที่เลือกปลูกจันแดงเพราะว่ามันปลูกง่ายแล้วก็ตายยากค่ะจันขาวกับจันเขียวมันปลูกยากค่ะ
ถ้าสวยๆตกแต่งแล้วนี่ขายเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ก็สิประมาณ100ค่ะต้นไม้ที่เฮ็ดทุกต้นอยู่นี่นะคะบ่ได้ใส่สารเคมีในการดูแลรักษานะคะสิใส่เทคนิคแบบการดูแลเช่นการป้องกันเชื้อราก็สิใส่ปูนขาวแล้วก็เวลาแยกต้นไม้นี่สิใส่ปูนแดงทาแผลมันก่อนค่ะสิบ่ให้เกิดเชื้อรานะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักนะคะสิบ่เอาปุ๋ยสดนะคะปุ๋ยคอกสดๆมาใส่เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เชื้อราเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ แล้วก็แกบก็ใส่แกบที่หมักข้างปีแล้วมาใส่ค่ะเพราะว่าเวลาเขาใส่แกบใหม่มันสิเกิดขบวนการที่เฮ็ดให้ แกบนั้นสลายโตในช่วงที่แกบสลายโตนี่สิเฮ็ดให้ต้นไม้นั้นเห่าเหี่ยวนะคะเพราะว่ามันไปดึงไนโตรเจนจากดินจากต้นไม้มาสลายโตมันเองค่ะ ลูกค้าถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์นี่ก็สิเป็นลูกค้าออนไลน์ค่ะส่วนมากสิโพสต์ขายก็ มีบางช่วงที่เราเอาไปขายในตลาดนัดชุมชนนะคะอันนี้ก็พอขายได้ก็อีกช่วงหนึ่งก็คือไปขายในช่วงที่เราไปเป็นวิทยากรเพราะว่าโดยส่วนตัวเราได้ถูกเชิญไปเป็นวิทยากรของหน่วยงานภาครัฐ แน่อยู่ค่ะเช่นสำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดแล้วก็ พัฒนาชุมชนอำเภออาศัยช่วงนั้นเป็นช่วงขายพันธุ์เป็นเมล็ดพันธุ์ถ้าเป็นเรื่อง ไม้มงคลหรือว่าต้นไม้ป่าไม้หยังก็สิเป็นเครือข่ายของโขงน้องหน้าเครือข่ายของคนที่มักเฮ็ดเกษตรยั่งยืนนะคะ เฮาก็สิโพสต์ขายในกลุ่มเพิ่นหรือว่าโพสต์ขายในเฟซส่วนตัวเฮาบางคนก็ฮู้ว่าเฮาขายต้นไม้จังซี่เพิ่นก็มาเบิ่งถึงหน้าร้านค่ะ ธรรมชาติของกลุ่มนี่เพิ่นก็เก็บเมล็ดพันธุ์ของเพิ่นอยู่แล้วส่วนหนึ่งก็คือเฮาไปต่อยอดต่อนะคะเช่นวิธีการทำความสะอาดให้มันบ่มีสิ่งเจือปนหลายหรือว่าการเก็บรักษาที่มันให้พ้นจากความชื้นพ้นจากแสงแดดจังซี่นะคะ กลุ่ม จังยกตัวอย่างเช่นยายเหลาทองจังซี่นะคะแรกๆที่เพิ่นมาเป็นสมาชิกกลุ่มเนี่ยเพิ่นก็ขายเองนะคะ ทีนี้ พอเฮาร่วมกลุ่มกัน เพื่อสิผลิตเมล็ดพันธุ์จังซี่นะก็เลยคุยกันหลายขึ้นว่าถ้าผลิตหลายขึ้นแล้วก็ให้มันมีมาตรฐานเช่นการทดสอบความงอกการเก็บให้มิดชิดให้พ้นจากแสงแดดให้พ้นจากความชื้นจังซี่นะคะสิเฮ็ดให้เฮาขายได้หลายขึ้นบ่จังซี่นะคะ จากการเฮ็ดมา2ปีนะปีแรกเพิ่นก็ยังขายทอที่เพิ่นเคยเฮ็ดนะคะพอปีนี้ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะเพิ่นก็เฮ็ดหลายขึ้นแล้วก็หลากหลายชนิดขึ้นนะคะแต่ก่อนแล้วเราเฮ็ดขายให้กลุ่มประมาณ3อย่างนะคะปีนี้เป็น10อย่างเลยค่ะ แล้วก็เราก็แนมเห็นโอกาสเช่น ในผักปังซึ่งเราบ่เคยเห็นว่ามันสิขายได้เลยจังซี่นะคะเราก็ถามว่า คันสิเก็บในผักปังขายนี่เฮาต้องเฮ็ดจังใดจังซี่นะคะเราบ่เคยเก็บนะคะ ก่อนสิส่งเข้ากลุ่มเครือข่ายนะคะก็สิมีการทดสอบความงอกโดยส่วนกลางคืออยู่นี่นะคะส่วนมากชาวบ้านเพิ่นสิบ่ทดสอบความงอกเองนะคะเพิ่นสิเก็บให้แล้วก็ทำความสะอาดให้เบื้องต้นนิดนึงเฮาก็สิมาทำความสะอาดต่อแล้วก็มาทดสอบความงอกนะคะแล้วก็มีการเผยแพร่คลิป ทดสอบความงอกนี้ทั้งบน Facebook นะคะตอนเฮ็ดวิดีโอทดสอบความงอกนะคะเฮาก็ถ่ายทำแล้วก็ อัพขึ้นไป ใน Facebook ค่ะใน YouTube ใน Facebook ส่วนโตเฮานะคะก็มีคนสนใจคลิปที่เฮาเฮ็ดขึ้นไปเนี่ยมีคนสนใจติดตามขอเขามาซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะตอนนั้นเฮาเฮ็ดเรื่องกวางตุ้งนะคะปรากฏว่ากวางตุ้งขายเบิดก่อนกำหนดปกตินี่ เฮาสิขาย ได้ข้ามปีนะคะมกราผลจังหมดก็มี บางปีนะคะแต่ว่าปีกายเนี่ยคือทางส่วนกลางสร้างกวางตุ้งมากกับบ่มีแล้วค่ะเมิดก่อนค่ะ ตอนแรกๆนั้นเพิ่นเฮ็ดผักนี่เพิ่นสิบ่เก็บเมล็ดพันธุ์ขายนะคะ ก็สิคันเก็บก็เก็บหน่อยจังยายนาคจังซี่นะคะแต่กี้เราบ่เคยเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ขาย พ่อเว้าให้ฟังว่ายายเราท่องเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ขายรายได้ดีกว่าเด้ แล้วก็ขายได้ยาวนานกว่าบ่ต้องฟ้าวขายผลผลิตสดจังซี่นะคะเราก็เลยลองปีกายปีนี้เราก็เลยเอาเมล็ดพันธุ์มาส่งหลายหลายนะคะเมล็ดพันธุ์ส่วนมากของกลุ่มเนี่ยก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกในพื้นที่นะคะแล้วก็ปลูกโดยระบบเกษตรอินทรีย์ค่ะคือบ่ใส่สารเคมีในการปลูกค่ะแล้วก็เน้นการปลูกตามฤดูกาลนะคะบ่ได้ประคบประงมหลายอย่างซี่นะคะเพราะว่าอยากให้พืชพันธุ์เนี่ยมันปรับตัวกับสภาพแวดล้อมแล้วก็สามารถคนอื่นเอาไปปลูกต่อได้ คันผู้ใดอยากมาเรียนรู้เรื่องการ เฮ็ดเกษตรนะคะเฮ็ดเกษตรยั่งยืนหรือการผลิตเมล็ดพันธุ์การเฮ็ดไม้มงคลหรือว่าสิเป็นเรื่องการเฮ็ดงานกับเด็กน้อยนะคะก็ยินดีนะคะมาอยู่พักน้ำไดฟรีนะคะอาหารการกินฟรีเฮ็ดกับข้าวกินเองค่ะหาอยู่หากินได้ตามสบายค่ะ มี Facebook ซื้อบ้านนาทุ่งกุลานะคะกับมี Facebook ซื้อทิปบ้านนาทุ่งกุลาเบอร์โทร 0914182079ค่ะเป็นเบอร์โทรนำแล้วก็เป็นไลน์นะแถวนี้เป็นบ้านสังไงค่ะตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะบ๊ายบา
ไอ้พาต้องสู้กล้องสิลูกต้องมองเป็นยูทูบนะเป็นมองกล้อง
ย บ๊ายบาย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 
มองนี่มองนี่เย้ส่งจุ๊บด้วย ไอ้วาส่งจุ๊บด้วย
จุ๊บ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 แล้ว จุ๊บ